เอ็มเพสอะ
หลบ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 ทุบหลบย่อหลบ
AKMP
A short A short
แล้วเขามากันแล้ว
ครับ
โอ้ยเฮียเขาเยอะจังอ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ย
เฮียช็อตหมดเลยเหรอ
สามตัวเลยมั้ง
อืม
<laughs> กลับไปอะ มันวิ่งหนีไปแล้ว
กระโดดลงไปแล้ว
เนี่ยพี่กิตเอ็มเพส กำลังส่ง
อืม ร้านนี้เท่าไหร่นะตรงนั้น
เออเจ็บมันเจ็บ
เกือบพัน ถึง
อืมแต่มันมีไอ้นี่ไม่เหรอถลอกถลอกมากับอะไร
ถึงพันไปไป
เอ้าเหลือตัวเดียวเองเหรอ
นะ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
มันมีหลายเกรดพี่
ตรงไหนอะ
A short
อุ้ยเหี้ยช็อต
แล้วเหลือ shotgun โอเค
Oh shit, not good.
อ้อ เหี้ยระยะปีศาจแม่งยังยิงกูได้เด้อ มีเอลองมี
ไปแล้วหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ว้ายยังมีโผล่อีกไปตัดยาละ
พ่อเป็นแม่
เอาเลยเป็นกูได้ไงนะมันตอบอย่างนี้ทำไง
เฮ้ยอ๋อเรียกว่าโอม
ไม่ <laughs> โอ้โห รู้เลยอ่ะ <laughs> รู้เลยอ่ะ
เหรอ แบบเตรียมซับอ่ะ
เฮ้ยเอปะ
น่าจะเอ
มันไฟเออะ
เฮ้ยมันไม่ตายเจ็บอยู่ เอาเอา เอา เอา
เอเคอยู่ขวา
เอา เอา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  เหลือสองตายนะ ตายนะ ตายนะ โอ้โห
เชี่ย
ไม่ไม่ไม่เพื่อนอะออฟอะ
โอ้โหโอ้โหออกมาแม่งนั่งรอกันเต็มเลย
พี่กิต
เฮียเกรงเกรง เชียการสับปืนแบบ pro player
อุ้ยโอ้โห
ตายแกตาย
ระเบิดอยู่ใน
มีตัวเดียวนะตรงนั้นอะ
นั้น ในประตูอะ
ถ้าเป็น Neon Revolution skin เก่าพี่
แต่มันสวยนะ
ราคา702 บาท ก็อยู่ข้างหน้าเลย
ว่ามันสวยดิ
โอ้ยตัวติดกำแพงเลย
ข้างหน้ามี skin งู ที่เท้า skin งูเมื่อกี้เดิน
ได้หมดนะ
สีส้มจะไว้
อุ้ยอ้าว
อ้าว
มาจากไหนวะ
โอ้โหเก็บ
ดับเบิลดอ
แผ่นเลย
ดับเบิลดอนี่เป็นพ่อปีเตอร์
อุ้ย
เหี้ยอะไรวะ
ไอ้ป๋องไอ้
แฮร์รี่ ที่เล่นมูแฮร์รี่พอตเตอร์ไอ้สู่เป็นปีเตอร์เฉย
เมนเมนอยู่เมน
ไอ้เดียวเด็กพ่อมึงไอ้แทนที่จะช่วยยิงไม่หันมายิงกูด้วย
ก็ช่วยหญิงไอ้กาลิวที่ส่งวิกฤตข้างหลังเมื่อกี้ โอ้
โอ้
น้องมันจะโดดดึกนะ
โห เนี่ย
ทำไม
อดเลย โอ้ย
ดีแล้วพี่ยังไม่กดอ่ะเมื่อกี้
F1 if you dare
เขียนถูกเขียนถูก เขียนถูก
save แล้วมั้ง off เหรอ
ไอ้ลีโอ ลูกตะป๋องไอ้
ไม่อยากกิน KFC
อุ้ย โดนแน่วะ โดมลาก่อน
รอด
แต่ว่าฝั่งนู้นก็มีออฟปะ
เฮ้ยซ้ายซ้ายตรงนี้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 
อุ้ย ขบวนหมี น่ะน่ะ
ไม่เห็นใครเลยวะ ดูเมนให้
ไม่เลิกไม่เลิก
ลูกก็มี นี่ วันบูเลต
วันบุรุษ
อยู่ไหนอะ
ไป
บีบี
นั่นแหละขวาเธอ ไม่อยู่ซีดีอยู่ซีดีพี่
ไหนวะ
Talk at all our childhood friend
เรียวด้านหลังมีสตรีมมันอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่
What?
ไก่จะไม่เก็บไว้ยิงแมตช์อื่นบ้างเหรอ
ไม่มันได้แมตช์ละ3ตัว เฮ้ย double kill เนี่ย
เออ double kill นะเนี้ย
ไม่เอา
เฮ้ย double kill นะ
โอ้พี่กิจโดนยิงเลยเนี่ย
ไอ้ดิ if you dare ดัน mid ขึ้นมาให้มันอยู่ B short เอ้ย A short อยู่ A short อยู่ A short
โซซาบกวายออนตาสเตลล่าเซลล่า
จริงๆเหรอ
ใครพ่นสเปรย์ว้ายเหี้ย
ไม่ไม่แล้วมันยิงพื้นนะเมื่อกี้ ทำไมมันถึงโดนเอา
ขาเบาอะเพื่อน
เมื่อกี้ก็เห็นใช่ไหมว่าแบบยิงพื้นอ่ะไม่ได้ตั้งใจยิงโอมเว้ย
ทำไมเลยต้องเกิดขึ้นกับกู
ทำไม
เหี้ยขาเบาเลย
ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับกู ไอ้มิดตัวหนึ่ง ยัง ซีดีซีดีอ๋อซีดีก็แย่โอม
แฟต
Yes
ไม่หิวคิวอะเฮ้ยช็อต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 
โอ๊ยแม่งนั่งไอ้
ค่อยเดินนะ
ที่แม่งค่อยๆแบบย่องออกมาโคตรเลย
มึง sniper kill 10เลยเหรอว้าว
แม่งเงยแล้วคือได้ฉายาจองจีพีชีพเลยแม่งไม่ควรได้อ่ะประเด็นเลยอ่ะ แม่งไม่ควรได้อ่ะ
ตาย20เกินคนจัด
เก้าเก้า มี22ท่าตายเลย